สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของอัศวินถือไม้เท้านะครับ จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือไม้เท้าแล้วเหมือนกับถือคบเพลิงเนี่ยมาหาคุณซึ่งหลายๆคนในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายน ระวังความรักที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเข้ามาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความรักกับคุณ เช่นเขากำลังเจอปัญหามานะ เขากำลังเอาเรื่องเดือดร้อนเอาปัญหามาให้คุณ แต่หลายคนอาจจะคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยทำร้ายจนลืมสิ่งดีๆไป ทำร้ายจนลืมที่จะเขาเรียกว่าอะไรลืมความรักของเราไปอะแต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมครับว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยเขาเป็นกับคนที่ไปเจอปัญหามาก็เลยต้องกลับมาแก้ไขกลับมาทำเพื่อคุณหรือกลับมาให้คุณช่วยเหลือ ซึ่งไพ่ใบนี้หมายความว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยกลับมาสร้างปัญหากับชาวราศีมังกร กลับมาเหมือนกับช่วยเหลือ กลับมาขอความช่วยเหลือ นะครับ กลับมาต้องการคุณเพราะเขารู้ว่าเวลาเขาจากคุณไปหรือทำร้ายคุณไปเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกับ King of Cup ลึกๆในใจของเขาเองรู้สึก King of Cup หมายความว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขาแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆจากคุณเสมอมาครับ ฉะนั้นพระราชาถือถ้วยหรือ King of Cup ใบนี้ทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเหมือนคนรักของคุณเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกถึงความ สวยงาม ความจริงใจที่เขารู้สึกว่าเวลาเขาไปไหนจากคุณเนี่ยเขามักจะไม่รับสิ่งเหล่านั้นจากใครเลยนะ ฉะนั้นนี่คือไพ่ของความรู้สึกที่ชาวราศีมังกรหลายท่านรับรู้ได้ว่าคนรักของคุณในช่วงนี้เขาสัมผัสได้ถึงความรักสิ่งดีๆความจริงใจและที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณแบบอยู่เคียงข้างเขาแม้ว่าคุณเจ็บปวดหรือเสียใจก็ตาม คุณก็อยู่เคียงข้าง คุณก็ยังทนอยู่กับเขาเสมอครับ ฉะนั้น King of Cup หมายความว่าที่เธอเคยเสียใจที่ชาวราศีมังกรเคยเสียน้ำตา มันเป็นเพราะเขาอาจจะทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ เป็นการที่เขาทำร้ายคุณไปด้วยการนอกใจนะครับ มักจะทำโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณ แต่ตอนนี้ เขาเห็นแล้วว่าแต่คุณก็ยังคงทนอยู่กับเขา แต่คุณก็เหมือนกับคนที่รักเขาจริง เขาไม่เคยได้จากใครสักนั่นเองครับ ซึ่งไพ่ King of Cup หมายความว่าการกลับมาของใครสักคนหนึ่งที่เขากลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาต้องการคุณกลับมาเพื่อเอาความเดือดร้อนเอาปัญหามาให้คุณเพราะเขารู้แล้วว่านี่คือที่ของเขานะ นี่คือความรักที่เขาจะหาที่ไหนจากที่อื่น เขาจะหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วที่เขาจะได้เจอความรักแบบนี้ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมาว่า King of Swords พระราชาถือดาบ เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ที่พูดไปครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยมักจะไม่ได้คิดเวลาเขาทำร้ายคุณไปอ่ะ อาจจะทำร้ายคุณด้วยความรู้สึกที่อาจจะคิดถึงตัวเอง นะครับ ทำโดยที่ไม่ได้คิดให้ดีๆ ลืมเรื่องราวที่ผ่านมา โดยการที่เขามองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกหรือการได้ปกป้องตัวเองเห็นแก่ตัว คิดถึงตัวเองเป็นหลัก ฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนรักที่เห็นแก่ตัวครับ หรือทำอะไรตามใจตัวเอง นอกใจ มีคนอื่นทิ้งคุณไป แต่สิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปเท่าไหร่นะเขาก็เจอเปลวไฟหรือเจอพายุสายฟ้าเห็นข้างหน้าเขาอะ ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยรักเคยดีกับคุณมาก่อนแต่เขาอาจจะมีการทำร้ายคุณไปด้วยความรู้สึกที่ทำร้ายด้วยอารมณ์นอกใจทำผิดแต่สุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาคิดได้จะกลับมารู้สึกตัวจะกลับมาตื่นรู้แล้วแบบได้สติแล้วนะว่านี่คือความรักที่เขาต้องรักษาที่เขาต้องกลับมารักต้องกลับมาคืนดีต้องกลับมาขอความช่วยเหลือต้องกลับมาอยู่อยู่ตรงนี้เพราะเขาไปจากไหนคุณไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี่หมายความว่าคนที่ทำร้ายคุณไปเขาไปไหนจากคุณไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะเลือกเขาและต้องการเขาอยู่หรือเปล่า พอไพ่ไปต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Nine of Swords เก้าดาบชาวราศีมังกรอาจจะเป็นกับคนคนนึงที่เจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วไว้ใจเขามากๆเลยคุณเหมือนคนคนนึงที่แบบเรามักจะรักเขามากโดยที่ไม่ได้สนใจแล้วว่าเราไม่คิดจะไปจากเขาอะแต่ทำไมมองถึงเงาดำๆนั้นเหมือนกับเห็นเขาทำร้ายเราเห็นเขาทิ้งเราไปเห็นเขาไม่อยู่ตรงกับเราเขาไม่คิดจะอยู่กับเราอะเพียงเพราะเขาเจอสิ่งอื่นเพียงเพราะเขาเจอทางไปแต่เห็นไหมครับว่าชาวราศีมังกรท่านเวลาคุณเจอทางไปเนี่ยคุณก็ไม่ไปจากเขานะเพราะคุณเชื่อแหละว่ารักเขาคุณเชื่อใจคุณไว้ใจคุณเชื่อว่าคนคนนี้เป็นครอบครัวเป็นอยู่บ้านหลังเดียวกันไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นไพ่เก้าดาบหรือ Nine of Swords ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่าเหมือนคุณเจ็บอะร้องไห้เสียใจกับความรู้สึกที่เรามองเขาเป็นครอบครัว มองเขาเป็นสิ่งดีๆไว้ใจเขานะครับทั้งๆที่คุณมีทางเลือกทั้งที่คุณมีทางไปอะมันเลยเหมือนกับเจ็บนะครับเสียใจกับการที่ มันผิดที่ไว้ใจมันผิดที่เหมือนกับไม่อยากจะกลับไปผิดหวังหรือเสียใจอีกต่อไปแล้วเรากลัวความเจ็บเรากลัวความเสียใจที่เขากลับมาแล้วเขาจะทำร้ายเราเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ฉะนั้นหลายคนอาจจะทนเจ็บทนเสียใจเพราะมองเขาเป็นครอบครัวทนเจ็บจนถึงนาทีสุดท้าย นะครับรอคอยเขาเสียเขาไปไม่ได้เพราะรักเขามากแต่ไม่คิดว่าเขาเนี่ยทำร้ายเราเหมือนกับลืมสิ่งเหล่านั้นไปเลย ฉันไพ่ใบต่อมาผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยสิ่งที่คุณผิดพลาดและเสียใจไปทำไมผมบอกว่าคุณถึงทนเจ็บถึงที่สุดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่เก้าดาบขึ้นมากับไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าชาวราศีมังกรทนเจ็บเสียใจร้องไห้จนถึงที่สุดร้องไห้ผิดหวังจนเหมือนกับมันเหมือนกับไม่เหลือความเสียใจไม่เหลือความผิดหวังแล้วอะอย่างที่บอกครับมองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยจะเห็นภาพของสิ่งดีๆความสวยงามรอคุณอยู่ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมี Eight of Pentacles เข้ามาให้จับต้องด้วยนะ หมายความว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนมีความรู้สึกที่เฮ้ยมีการหาเงินมากขึ้นมีรายได้รับมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่เหมือนกับเหนื่อยหน่อยยุ่งหน่อยมีปัญหาเข้ามาก็จริงแต่ช่วงนี้ชาวราศีมังกรโดดเด่นเรื่องของการที่โชคลาภเงินทองชื่อเสียงและก็พลังงานของหนึ่งเหรียญหมายความว่ากำลังเจอความสุขที่มีคนหยิบยื่นสิ่งดีมาให้คุณเอาความรักเอาความรู้สึกดีๆเห็นไหมครับ การที่เหมือนกับสร้างครอบครัวการสร้างบ้านซึ่งชาวราศีมังกรช่วงนี้โดดเด่นเรื่องของการที่ขยายครอบครัว มีลูกมีบุตรนะครับหรือเขาเรียกว่าเหมือนกับการที่ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะครับเปิดบ้านขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นมั่นหมายนะครับสร้างครอบครัวอะไรอย่างงี้ขึ้นมาเลยนะใครถามเรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องกู้เรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างจะสำเร็จไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรแบบนั้นฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีมังกรเรื่องของไพ่เก้าดาบหนึ่งเนี่ยหมายความว่าช่วงนี้โดดเด่นเรื่องของการที่มีคนเอาข้อเสนอมีคนเอาความรักมาให้นะครับมีคนเอาความรู้สึกดีๆมาให้เรามีคนมาจีบนะครับยื่นข้อเสนอในการที่อยากจะปกป้องดูแลคุณคุณอาจจะสูญเสียความเจ็บปวดเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วกลัวความเจ็บปวดกลัวความรักไปแล้วแต่มีคนคนหนึ่งเอาความรักที่ดีมาให้เอาสิ่งดีๆมาให้คุณเลือกที่จะรักษาเลือกที่จะปกป้องคุณนะครับโดยการที่อยากจะดูแลคุณไปจนตายโดยการที่เหมือนกับมองถึงการเป็นครอบครัวคุณเลยนะ ฉะนั้นชาวราศีมังกรช่วงนี้ผมทำนายเลยว่า <coughs> มีโอกาสได้พบเจอความสุขพบเจอความรักพบเจอการสร้างครอบครัวบ้านที่ที่เป็นของคุณมีคนมาช่วยเหลือดูแลรักเราจริงๆนะครับไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาครับพบเจอจากการเดินทางพบเจอจากการที่เขานำพาพลังงานดีๆมาให้การเปิดรับพลังงานดีๆนั่นเอง ฉะนั้นชาวราศีมังกรท่านได้เกิดเป็นอัศวินถือเหรียญใบนี้เข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำชาวราศีมังกรท่านเลยว่าถ้าคุณเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่ตอนนี้ ร้องไห้ให้พอเสียใจให้พอเจ็บปวดให้พอเพราะอัศวินถือเหรียญหมายความว่าพลังงานดีๆเนี่ยอยากให้คุณเปิดรับสิ่งเหล่านั้นด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะทุกข์ใจก็จริงหรือว่าเวลาเราคิดถึงความมืดหรือความเจ็บปวดหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันมักจะอยู่ในใจเราก็จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเหมือนกับเปิดรับใหม่เริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ในวันต่อไป นะครับสิ่งเหล่านั้นจะเห็นได้ว่าเฮ้ยไม่มีคนคนหนึ่งยืนรอคุณถือเหรียญรอคุณอยู่นะ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านมีการพบเจอความรักที่มีคนอยากจะดูแลรักคุณเห็นคุณค่าคุณช่วยเหลือคุณ support คุณอยู่นะแต่คุณเนี่ยมักจะไปจมอยู่ความเจ็บความทุกข์ความเสียใจกับสิ่งที่มันทิ้งคุณไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้รักคุณจริงไม่ได้รักษาเราจริงไม่ได้คิดจะเยียวยาหรือดูแลเราจริงๆนั่นเอง ซึ่งแค่หลายคนผมแนะนำแบบนี้กันว่าถ้าใครรู้สึกเสียใจร้องไห้อยู่ถ้าเกิดเราหายแล้วเราหลุดพ้นแล้ว เปิดรับพลังงานดีๆเปิดรับคนรักดีๆเปิดรับสิ่งดีๆดีกว่าชื่อเสียงเงินทองความสุขเงินทองไหลมาเทมา หนึ่งเหรียญหมายความว่าอะไรเงินทองไหลมาเทมาหรือเงินเยอะขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นลองถามตัวเองว่าเราคบกับเขาแล้วเนี่ยเราเจ็บเสียใจมานานแค่ไหนแล้วเราทุกข์มากกว่ามีความสุขหรือเปล่าแต่เห็นไหมครับว่าไพ่ใบต่อมา เวลาคุณมีโชคลาภเนี่ยเวลาคุณมีการเงินหรือมีชีวิตที่ดีเนี่ย มันมีไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ Four of Pentacles เห็นผู้ชายคนนึงไหมครับเขานั่งอยู่ตรงเหรียญของคุณนะผมเลยทำนายว่าเวลาคุณดีทีไรหรือเวลาคุณมีความสุขหรือมีทางเลือกทีไรนะ คุณเริ่มอยู่ได้ที่ไรเนี่ย คนคนนึงกลับมานั่งตรงกับคุณผมบอกไปแล้วเขาเจอปัญหาเขาเอาไฟมาด้วย ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ นะครับตั้งแต่มิถุนายนวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมากักคุณเอาไว้กลับมาดึงคุณไม่ให้คุณไปไหนเอาปัญหามาให้คุณมีโอกาสจะ ทำร้ายกันทะเลาะกันขอความช่วยเหลือขอยืมเงินเพราะเขาไปจากคุณแล้วเขาไปเจอเปลวไฟครับเขาไปเดือดเนื้อร้อนตัวมาเขาไปไหนจากคุณไม่ได้หรอกเพราะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สวยงามเห็นไหมครับมันเป็นที่ที่เหมือนกับทุกครั้งที่เขาเจ็บทุกครั้งที่เขาเสียใจทุกครั้งที่เขาทุกข์เนี่ยเขาจะกลับมาขอความรู้สึกดีตรงนี้กลับมาพึ่งพาตรงนี้กลับมาขอความรักความเห็นใจกลับมารักษาความสุขของเขาตรงนี้แต่เวลาคุณเจ็บปวดหรือเวลาคุณเสียใจหรือชาวราศีมังกรร้องไห้เนี่ยเขาไปอยู่ไหนอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าการเปิดรับการลองถามใจตัวเองดูว่ายังอยากจะรักเขายังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าหรือ หกดาบหรือมันพอแล้วการที่เราเคยทำเพื่อใครสักคนหนึ่งที่อยากจะรักเขาอยากจะไปต่อกับเขามองเขาเป็นความฝันมองเขาว่าเป็นอนาคตด้วยกันทั้งที่เคยรักกันเคยมีความสุขเคยมีสิ่งดีต่อกันมาแต่หกดาบหมายความว่าความรักของเขาในตอนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินจากคุณไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเขาเป็นคนทิ้งคุณไปนะ คนที่เคยรักคุณเคยทำเพื่อคุณแต่เป็นคนที่ เดินจากเราไปแล้วอะเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วอะกลายเป็นคนที่เปลี่ยนไปกลายเป็นคนที่ทิ้งเราไปกลายเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกเรียกว่าอะไรอะพอเราอยากจะไปกับเขาต่อแต่เขาไม่อยากไปกับเราแล้วประมาณนี้ ฉันไพ่ไปนี้ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดใครรักใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเลิกลากับคนรักไปเกินหกเดือนหรือเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยอย่ากลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจหรือทนอยู่กับความทุกข์ใจเลยนะครับหรือใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้มาเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ย ไพ่ The Hermit ครับเอ้ยขอโทษครับไพ่ Wheel of Fortune ครับปล่อยไปเถอะเพราะสุดท้ายผมทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยจะกลับมาหาคุณอยู่แล้วครับกลับมาเป็นความรู้สึกที่เขาเคยทำอะไรกับคุณใช่ไหมเป็นตัวอะไรตัวเงินตัวทองใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นแมวกลับมาเป็นความซื่อสัตย์กลับมาเปลี่ยนเป็นความรักความดีงามความจริงใจกับคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังหมุนเวลาให้กับเขาไหมยังเป็นเหมือนกับสฟิงค์หรือเปล่ายังรักเขาและยืนยันที่จะเป็นเคียงข้างกันอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าการกลับมาแน่นอนไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามแต่เป็นการกลับมาเป็นคู่เวรคู่กรรมสร้างรัก กลับมาแก้ไขสิ่งดีได้นะถ้าเกิดไม่ทำร้ายกันถ้าเกิดไม่ทำเลวต่อกันถ้าเกิดไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับมันคือไพ่ของการที่ปรับความเข้าใจหรือการให้เวลาเป็นคำตอบคุณอาจจะแชร์คลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขาคิดได้เร็วเพื่อให้เขากลับมาเร็วกว่านั้นหรือจะปล่อยไปตามดวงชะตาปล่อยไปตามดวงชะตาชุดนี้เพื่อสุดท้ายให้เขากลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไหมจะต้องการเขาหรือเปล่ายังให้เวลาต่อกันได้หรือเปล่า ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ The Lover ครับทำนายความรักของชาวราศีมังกรเลยว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยสุดท้ายความรักของคุณค่อนข้างจะเป็นรักแท้ ค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับคู่กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอปัญหานะครับหรือเจออะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายมันจะเหมือนกับไม่มีวันที่จะเลิกกันไปได้มันจะกลับมารักกันนะ นะครับจะกลับมารักกันจะกลับมาเป็นคู่กันจะกลับมาเคียงข้างกันแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเป็นคู่รักที่มีโอกาสที่จะเป็นเวรเป็นกรรมคู่กรรมที่มันยังไม่จบสิ้นนะแต่ชาวราศีมังกรหลายท่าน Wheel of Fortune กับไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ The Lover ครับคุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความรักที่มันเป็นเวรเป็นกรรมและไปเจอ The Lover หมายความว่า หนึ่งเหรียญ The Lover คือเจอคู่รักที่อุปถัมภ์คู่รักที่เป็นคู่แท้จริงๆรักแท้จริงๆฉันให้อะไรเนี้ยค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยส่งคลิปนี้ไปเพื่อให้เขากลับมาเป็นรักแท้กลับมาเป็นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงโชคชะตาจากร้ายกลายเป็นดีจากคู่เวรคู่กรรมกลายเป็นคู่แท้ได้นะถ้ามันเหมือนกับสี่เหรียญถ้ากลับมาแล้วเหมือนกับเออยังรักษายังคีปกันได้ยังคุยกันได้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังมีสิ่งดีต่อกันอยู่มากกว่าที่จะ ทำร้ายกันหนักกว่านั้นทำร้ายกันเกินไปเนี่ยก็กลับคืนมายังทันเวลานะไพ่ใบนี้คือการเตือนสติแล้วก็การแนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านด้วยนะครับฉะนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาดีกว่านะครับว่าไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้น The Tower เข้ามานะครับ The Tower ที่นี่หมายความว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านในช่วงนี้เป็นเหมือนกับคนที่ตัดสินใจพังมันไปหรือว่าอยู่ๆก็รักกันมาดีเนี่ยอยู่ก็บอกเลิกบอกลากันไปอยู่ก็ใช้อารมณ์ระวังหน่อยนะช่วงนี้นะครับระวังเรื่องของการใช้อารมณ์การแบบ ใช้ปัญหาที่มันหนักๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็หนักอยู่ก็แบบทำร้ายกันมากๆเลยมันเป็นเรื่องของแบบนี้เพราะอยากจะให้คุณเนี่ยพยายามแบบซ่อมแซมเอาไว้หมายความว่าพูดจาดีเอาไว้ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเพราะคนรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้เป็น Nine of Wands ขึ้นมาสองชุดเขาอาจจะไปเจอปัญหาอะไรมาเขาอาจจะไปเจอสิ่งที่เขาต้องการไปเจอความรักใหม่ไปเจอการนอกใจก็เลยทำร้ายคุณแบบโดยที่ไม่อยู่ๆก็ทำร้ายเราขึ้นมา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือ Nine of Wands กับ The Tower หมายความว่าการบอกชาวราศีมังกรว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้ว่าเขากำลังใช้อารมณ์กับคุณหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะครับทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดช่วงนี้ต้องระวังนะครับและไพ่ใบต่อมา King of Cup เนี่ยขึ้นมาสองชุดเลยผมเลยคิดว่าคนรักของชาวราศีมังกรช่วงนี้เขายังคงรักคุณอยู่นะเขายังคงรู้สึกเหมือนกับยังเสียคุณไปไม่ได้หรอกจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมแต่เป็นคนดีที่ทิ้งคุณไปเป็นคนดีที่นอกใจแต่สุดท้าย King of Cup หมายความว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาได้สตินะว่าเขากำลังทำร้ายคนที่รักเขาอยู่ทำร้ายคนที่เจ็บปวดเสียใจก็ไม่ยอมไปไหนจากเขาอยู่ก็คือกำลังทำร้ายความรักที่ดีๆเสียสิ่งดีๆไปนั่นแหละ ผมเห็นไหมว่านี่คือความรู้สึกที่เขายังคงรักและก็คิดถึงมีการเรียกร้องความสนใจมีการห่วงใยแต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาขอความห่วงใยกลับมาขอความรู้สึกดีๆกลับมารักษาคุณ เพราะนี่คือ The Empress ครับนี่คือตัวจริงของเขานี่คือไพ่ของภรรยาครอบครัวคู่แท้รักแท้ที่เขาสัมผัสได้เลยว่าเวลาเขาเจ็บหรือเสียใจเนี่ย คนนี้คือคนที่เขาจะอยู่ด้วยเป็นคู่ชีวิตของกันและกันนะ ฉันไพ่ Empress ผมเลยนะว่าชาวราศีมังกรหลายท่านในช่วงเดือนมิถุนายนคนรักของคุณยังมองคุณว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ครับยังมองคุณเป็นสิ่งที่เป็นความรักแท้อยู่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มองเราแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเขาทิ้งความรักแท้ไปแล้วทิ้งคนที่ห่วงใยเขาแต่งงานมีครอบครัวมองเขาเป็นคู่ชีวิตไปแล้วแล้วทิ้งกันไปแล้วเนี่ยไพ่ออราเคิลแนะนำเลยครับว่าช้อย อย่าให้อย่าให้ใครนะครับที่มองเราเป็นตัวเลือกหรือมองเราเป็นของตาย นะครับกลับมาฉันไพ่เป็นที่หมายความว่าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นตัวเลือกหรือว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เลือกเราอ่ะ เขาไปเลือกคนอื่นก่อนที่จะกลับมาเลือกเราเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าอย่ากลับไปบล็อกเถอะปกป้องตัวเองรักตัวเองก่อนนะช่วงเนี้ยแล้วก็ไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดยังยังรักกันดีอยู่เนี่ยก็พยายามปกป้องความสัมพันธ์ของกันและกันไว้อย่าเพิ่งไปแบบ บอกให้เขาเลือกหรือว่าไปสร้างปัญหาเพิ่ม ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ช่วงนี้ ปล่อยให้เหมือนกับค่อยๆเวลาค่อยๆเยียวยากันได้นะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นครับส่วนชาวราศีมังกรท่านเลือกตัวเองก่อนในการไพ่ออราเคิลแนะนำแบบนั้นในช่วงเดือนมิถุนายน ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะครบแสนสี่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลย สวัสดีครับ